อย่าให้จับเชือกได้นะนะ จับเชือกได้แล้วค่ะดึงดึงไม่อยู่ค่ะแม่แม่ดึงไม่อยู่เลย มัดมัดไว้ โอ้ แค่เขาขยับทีเดียวน่ะคือคือตอหม้อมันมันเล็กมันมันใส่ห้าหูไม่ได้ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่ก็วันที่ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าพฤศจิกายน พี่ขุนก็ตกมันมาได้เดือนหนึ่งกับอีกห้าวันแล้ว พอดีพรุ่งนี้ทีมงานจะออกทัวร์นะคะ พาเด็กน้อยสองขุนออกทัวร์ ขุนทองกับขุนแสนล้านแล้วพ่อรักก็ไม่ได้อยู่นะคะจะไปด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมามาเช็คโซ่กันนะคะ เช็คโซ่เช็คตัวยูคือพ่อรักจะต้องเข้าเข้าไป ไปดูตรงโซ่ที่ขาของพี่ขุนว่าเป็นยังไงนี่ค่ะ ดูตรงนี้ค่ะตรงขา คือ ดูว่า ตัวยูที่อยู่ที่ปอกตัวยูที่อยู่ที่หลักคือคือมันหลวมไหมต้องขันให้แน่นนะคะ
สบายเลย เขาบอกว่าจับ
อย่าให้เขาจับเชือกได้เชือกขาด
เอาเขามาอีก เอาเขาเฮ็ดไป เออ เฮ็ดเฮ็ดเร็วๆ เฮ็ด
อย่าให้จับเชือกได้นะนะ จับเชือกได้แล้วค่ะดึงดึงไม่อยู่ค่ะแม่แม่ดึงไม่อยู่เลย
ปะ ปะมวย
อย่าออก
ปะปะปะ
นี่แหละมันยากตรงจะเอาเชือกไปใส่ขาเขานี่แหละค่ะ ดึงเชือกออกอีกน้องอีกลากเชือกวิ่งไปแล้วค่ะ
ดึงดึงดึงไปดึงไปดึงไป เร็ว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 
ดึงมาดึงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันข้า ไปไปจ้ะเบน เอาดึงเบนไป เบนไป ดึงดึงเบนไป เบนเอาดึง
เบน มาตรงว่ามาทางตรงว่าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเนี่ย
เนี่ยเนี่ยไล่ไล่พ่อนะ
เบน เบน เบน
เชือกขันเชือกไปติดโซ่
เอา เอา
เขาจะเช็คโซ่ให้ลูกเขาจะเช็คโซ่ให้ ไม่ได้มีอะไรเลย
เอา เด็ก
เร็ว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 
เอา ปล่อยปล่อยปล่อยส่วนนั้นมากก่อน ปล่อยมาส่วนหนึ่งเนี่ยพ่อพ่อ
มีมัดมัดไว้ก่อน มัดมัดมัดไว้
เอาปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยออกมาปล่อยออกส่วนหนึ่ง เออ เบียดไป เบียดไป
เขาเห็นเชือกไม่ได้เลย
เบียดไป เบียดไป บอก จับจับ จับมาดิจับมาดิเอา จับมานี่มานี่ เอา จับไปจับไปจับหมอกไปจับ จับไปเลย เอา ดึง
คนรักเขาไปเก็บ คือเชือกนะไปติดอยู่ตรงโซ่พอดีค่ะ
ปล่อยปล่อยมา ปล่อยตัวนั้นมา
หัวเนี่ยมันมัน
เดี๋ยว ไหลมา ไหลขับขึ้นมา
ดันดันสองฝั่งเลยวะ
อ๋อมาพี่มาพี่เอามาพี่เอาหองมานี่เรียน เรียน เรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียนอย่าจับเสียบเลย
เดี๋ยวไป
เปลี่ยนอยู่ข้างไหนเอา
จะจะเอาเชือกออกก่อนนะคะ
จับไปเลยจับเอาดึงเอา
จับได้ไหมคะนะ
เอา เอาดึง
ลองดึงโซ่ดิ
ไปดึงไป
เราดึงเชือก
เบียดไป
ช่วยกันดึงค่ะ
เบียดไป เบียด เบียด
จะจับเชือกนั่นจะจับเชือกนั่นน่ะ
จับไปจับไปเบียด
อย่าให้จับเชือกเด้อ
เบียด ดึงอีก อีก อีกไปอีก
เอาเชือกไปรัดโซ่ฝั่งนู้นไว้แล้วนะคะ
ดึงดึงดึง
ต้องต้องรีบมัดไว้เนี่ย
มา
ไม่เห็นเขารักไม่ได้เลย นี่นี่
ดึงไปอีก
มัดมัด มัดมัดไว้
เอา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกไว้
แค่เขาขยับทีเดียวน่ะ
จับจับไป
ล้มสองเลยค่ะแม่แม่
ไหลมาจากไหลมา เดี๋ยว
ดึงเชือก ระวังเชือกจะดีดมือเด้อ
มันดึงทางนี้ไหมยังดึงไหม
เข้าไป ระวังเนอะ
เอา
ระวังนะความรักที่ขุนหันมาน่ะ
เอา เอา ดึงไปดึงไปก่อน
ดึง
ดึงไป ดึงไป ดึงไปปองไป ปอง
ค่อยค่อย ค่อย
ค่อยๆใจเย็นๆค่อยเฝ้า
ค่อยดึงค่อยดึง
บะ บะ
จะดึงไปให้ติดทางนู้นก่อนนะคะ
บะหมุน เออดึง ดึงปองดึงดึงอีก
คือ
ดึง ดึงไป
มันขวมาให้มันขวมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขามันขวบมาก่อนเดี๋ยวเปล่าดึงไง ดึงไป ดึง เออขวบแล้วเอาเอาดึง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 
ดึงเลย ดึงดึงอย่าให้กระโดด กระโดดอีกเชือกหลุดอีกนะ
มา ดึงดึง มัดไว้มัดไว้มัดไว้
โอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอรู้ว่าจะมัดนี่เขาโดดปุ๊บคือเชือกมันดึงมันกลับตัวมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มัดไว้ก่อนมัดไว้ก่อน
มัดไม่ทัน
บอก ดึงลวดไปอีกดึงลวดไปอีก
กลับตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยว โอ้สิขาดได้สั่ง เดี๋ยวถึงไรมันแห้ง
อย่าเพิ่งไหลแรงเนี่ยน่ะเล่นไปเล่นมาโซ่จะอันนี้ได้นี่
มันขาหลังมัดไว้ เอา ดึงเขาอีกว่าได้สิปอง
ได้มาโอ้มาเดินสองคนผมจะได้มาได้ ลงไปไล่ยิบไป รัด ไว้ลูกพี่
เออดึงออกกัน เอาสอดไส้สอดไส้เอาดึงเร็ว นั่นมันอยู่แล้วเฝ้าดึงน่ะ
มองมองช้างมองช้าง
นั่นมันอยู่เลย ดึงไปเออดึงไป ดึงไป เออดึงไป มัดไว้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 วันนี้
อีจะมองช้าง
มัดไว้ก่อน เออนั่นแหละ เอาเอาเสียกมา เอาเสียกมาอีก ปล่อยก่อนบัดเดี๋ยวค่อยไปดึง
อีกมันใส่เท้าไปเลย
เอามายางเข้ามา ยางเข้ามา
อ่าดึงไว้อีทดึงออกไปเลย
ยางเข้ามา
ดึงเข้ามาก่อน
เอาเอา
ดึงดึงดึง เอาค่อยๆพอก่อนอย่าเพิ่งดึงเดี๋ยวให้พี่รักกับคล้องก่อน
ยกขา
จากระวังสะดุดเชือกด้วยนะ
ขา
ระวังสะดุดเชือกเวลาดึงด้วยนะ
ขา ขายก ยกขายก ขา ขายก ยกขายก เอา
ค่อยๆค่อยๆเออดึงขึ้นสูงๆก่อนรัก
อีดึงอีอีดึงไปดึง
อย่าอย่าอย่าทำแรงเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดดค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆ
ดึงอีม้วนไปรอบหนึ่งอี อ้อมไปก่อนอ้อมไปก่อนอีกรอบหนึ่งม้วนม้วนอ้อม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 เสา
อ้อมอ้อมอีกอ้อม เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งเสียวมัน
เอออีอ้อมไปดึงไป
อย่าเพิ่งเฉียวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดปุ๊บเชือกหลุดเลยนะ
ค่อยค่อยเฮ็ด ค่อยเฮ็ด
สาวสาวสาวเชือก
อีกอีกอีกดึงอีก
ไปไปเออ
ไหลมาไหลมาไหลหนามาไหลถอยมา ไหลถอยมาเออถอยมาอีก ยกขาอีกก่อน มึงอีกก่อนอีกเออเออนั่นละเอาดึงไหลมาไหลมาอีกไหลมาอีก ไล่ขาขาหลัง ไหลมาอีก เออดึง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  ดึงอีก เออ เออ
สั่น เตรียมสาวเด้อ
เอาอีก เออเฮาเออเฮาเออ
เดี๋ยวพอแกของ ของมาแล้วเตรียมสาวเลย
เออเฮาเออเฮาเออเอามาเสียบอีก
เสียบเอาเอาเสียบนะพี่รัก
เอาเออนิ่งเออ
ค่อยๆดึงไป
เอา
พี่รักจับข้างบนไว้ก่อน
เอาเออ
พันเลยพันเลย พันพันนั่นไว้พันพันพันเสาไว้ ดึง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  ไปช่วยดึงไปช่วยดึงไปเชือกมาดูนะ ปลายเชือก ดึงปลายเชือก
เอาลงต่ำๆอีก มา มา มาขึ้นมา ขึ้นมา
เดี๋ยวจะใส่ข้างหลังไว้ด้วยนะคะ
เอา วิ่ง
ว่าไม่ให้เขาขยับตัวได้เพราะว่าเวลาเราไปเปลี่ยนเราต้องไปนั่งอยู่ใต้ท้องเขา
เอา
ใจเย็นลูกใจเย็นเด้อเดี๋ยวเขาเปลี่ยนโซ่ให้เฉยๆเขาจะขันโซ่ให้
เอา อีก
เข้าแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนโซ่นะคะโซ่เส้นนี้ ห้ามหมุนนะคะ
เดินเดิน เดิน เดินเฮ้ยเออ เนี่ย หันหันหันปล่อยปล่อยหาตัวเนี่ย
ไปดึงดึงเอาไป
ไป ไป หมดเงียบออก หมดออก
เอา
เอา
อืม มาดิครับ
ออกมาทางนี้แค่
จะเข้าไปเปลี่ยนโซ่แล้ว
เอา
ตอนนี้เราปลดโซ่ออกจากหลักแล้วนะคะค่อยๆนะ แล้วพอพอพอ
เดี๋ยวไอ้ตัว
อย่าอย่าอย่าให้อันนี้ระวังโซ่ระวังเชือก
เก้า
ขามันหลุดแล้ว
อันนี้กำลังโซ่เส้นใหม่นะคะ มันรักปลดโซ่ออกจากตอม่อแล้ว
เอ้ยพยายามหัวมันตีข้ออยู่ มันอยู่ในจังหวะ
หันขึ้นสูงๆเด้อน่ะระวังหลุดข้อเท้านะจากเลย
ลองสร้าง ลองสร้าง
มองช้างเด้อ ไม่ต้องมองพี่รัก
เดี๋ยวต้องไม่ต้องมองรัก
มองแต่ช้าง
มองข้างอย่างเดียว
ตอนนี้ควานควานรักกำลังจะปลดโซ่ที่อยู่ที่ตอม่อออกก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาโซ่เส้นใหม่ที่เราใส่ขาพี่คุณแล้วเอามาแทน ตัวยูแน่นมาก
โอ้ยเนาะ เอ๊ะดื้อแค่ไหนเนี่ยโอ้ย เออ
กำลังได้กำลังคลายจะอยู่ตัวแรกของเรา
ที่ปลาย
เอาออกได้ไหมล่ะแน่นแน่นแน่
อ่า
แน่นแน่น ตัวอยู่ตัวที่สองนะคะ โซ่พันกัน กำลังจะหาวิธีขันออกจากตอม่อก่อน
ห้อยเดี๋ยวพี่มัน กลางที่เศร้า
ตอนนี้โซ่โซ่พี่ขุนไม่ไม่ได้ติดตอม่อนะคะแม่แม่
รู้เลย
อ้าว
อย่าถอยเลยเห็นมันเกียบไปทางไหนอย่าถอยเลย พอคนอยู่แต่ อ่าถอย
แต่ว่าดินดินถมตอหม้อนะคะ นี่แหละค่ะเคลียร์ออก ที่เราเห็นอยู่เป็นโซ่สี่หุนนะคะ ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นห้าหุน เข้าได้เลยนะ ตอหม้อ กับโซ่ห้าหุน ถ้าเรามีมีตอหม้อสองตอหม้อน่าจะดีเนาะ เพราะว่าระหว่างนี้คือ ฮ่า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 
เสียเสียเสีย
นั่นเชีย
ระวังระวังระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีก เอา
ค่อยค่อย
ไอ้นี่แห้ง
อย่านี่แรงเดี๋ยวจะยิ่งดิ้น
แห้งของ อันยูซื่อๆกับยูซื่อๆก่อน
เอาอันนั้นนู่นไหนมันกินก่อนไป
เป่าดัน
นี่ทำอะไรแรงไม่ได้ เพราะว่าโซ่ก็หลุดออก เลย
ตัวนี้ใส่ไปนี่ตัวไม่
ยังยังตัวใหม่ยังไม่ได้ใส่ในตอหม้อเลย กำลังก็โซ่ออกนะคะโซ่ตัวใหม่ยังไม่ได้ใส่เลยรีบใส่ หลงไหมเนาะ
มุดลงอยู่บ่ มันหน่อย
ข้อต่อมันเล็ก
ใส่ไปเบิ่ง
สรุปว่าใส่ได้ไหม ต้องใส่ตัวตีหุ่นคือเก่า นั่นแหละก็เรียกว่าใส่ไม่ได้ถ้าเขารูไม่ได้ ตัวหม้อเล็กเกินค่ะ
สี่ให้มันได้
คือคือตอหม้อมันมันเล็กมันมันใส่ห้าหุ่นไม่ได้ เวลาเราทำตอหม้อเราต้องทำรูให้กว้างๆนะคะเผื่อห้าหุ่นหกหุ่นนะคะ
ฮะ
อัดอัดอัด
อัดให้มันได้นะ เขายังล่ะ เล็กอะ
อย่าพึ่งอะไรแรงเด้อ
ตีลงในบ่อ
เพราะตอนนี้โซ่พี่ฝนมีอยู่แค่แค่ตรงนี้นะคะ ล็อกไว้กับเสานะคะ ไม่ไม่ได้ล็อกติดตอหม้อเลยนะคะ หืม
ตีลงนะ